สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากินก๋วยจั๊บนะคะเพื่อนๆ น่ากินมากๆเลย อร่อยมากๆนะคะ เรามาที่แล้วครั้งที่แล้วเราติดใจนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาไปสั่งอย่างอื่นด้วยนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี
ห่าหยุดทอง
ได้เยอะมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวชิมมั่ง
พิเศษนะคะเพื่อนๆ70 บาทนะคะ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆ ก๋วยจั๊บทรงเครื่องกับก๋วยจั๊บยวนนะ
เอาไหนกินไม่นั่นก็ไม่ต้องปรุงพอดีเลย
อร่อยไหมแม่
ที่ไหนที่กินไม่เผ็ดน่ะไม่ต้องปรุงพอดีเลยไปแม่ไปก่อนเด้อไหนโต๊ะไหนโต๊ะนู่น
ตรงไปเลยตรงพัดลมนั่นแหละ เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อยากบอกว่าร้านนี้นะคะ ให้เครื่องแน่นมากเพื่อนๆ ให้เครื่องเยอะกว่าเส้นอีกนะคะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆก๋วยจั๊บนะคะ เมื่อกี้แม่ว่าอะไรนะ
เส้นเลยกลับมากกว่าเส้น
ได้กลับเยอะเนี่ย
กลับเยอะ
โอ้ดูดิเพื่อนๆดู
น่ากินไหมจ๊ะ
น่ากินไหมคะ70 บาทนะพิเศษนะคะเพื่อนๆร้านที่เราถ่ายให้ดูเลยนะคะพิกัดเซฟวันโคราชนะคะเพื่อนๆให้เยอะมากๆนะคะ
พิเศษเต็มชามเลย
แต่อันนี้จะเป็นอะไรนะ
มันก็สมราคาก็กิน
นี่เป็นยำตีนไก่นะคะเพื่อนๆ30
ยำตีนไก่
บาท นี่ของเราจะเป็นยังไม่ได้คนนะคะ
เดี๋ยวแม่ ชิม แม่ชิมตีนเดียวก็พอละเอาตีนเดียวพอ
เราจะมาถ่ายรูปก่อนนะคะเพื่อน
ไหนยัง
ๆยังไม่ได้ถ่ายเลย
เอาเดี๋ยวคน
ตามรีวิวเลยนะคะเพื่อนๆตามมากินกันได้นะคะเขาทำพิถีพิถันนะคะ เพราะว่า เขาใส่ใจในการทำนะว่าเขาให้เราเยอะมากๆนะคะ เราติดใจคราวที่แล้วเนาะ
กลับเยอะ กลับเยอะกว่าเส้น
ใช่ อร่อยไหมแม่
เดี๋ยวเขาหั่นเส้นเล็กเขาหั่นมันเล็กดิ
เดี๋ยวจะคนให้ดูนะคะ
เยอะมาก
ดูเพื่อนๆดู นี่มันน่าจะอืดแล้วนะคะ
อิ่มเลยอ่ะกินอย่างเดียวอิ่มเลยอ่ะ
นี่ อะไรพัง
หมูกรอบด้วยโอ้โห
หมูกรอบก็ให้เยอะนะเพื่อนๆนะ
กรอบสมชื่อ
เพื่อนๆ
อร่อยมาก
เรามานี่เพื่อร้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะรอบที่แล้วเราติดใจนะคะ รอบที่แล้วนะคะไม่ใช่รอบที่แล้ว ให้ไส้เยอะมาก <laughs> เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะคะไม่ไหวแล้ว